นอนแช่น้ำหยองของหยองอยู่หั่น
เม็ดหลายบ่เม็ดหนาดีบ่
โอ้ย เว้าเรื่องเม็ดสู้มันบ่ได้ดอกแนวใดก็ดาย
หลาย
ก้มหลายอยู่แต่ว่าหนูว่ามันเกี่ยวไปง่ายอยู่แม่มันบ่หนัก
มีข้าวเดียวเต็มสอบบ่
โจมสอบสองสี่คนพู้นแหล้ว
มันบ่หนัก เอิ้นบ่หนักคอ
ปากเด้อ
นี่สิเป็นเจ้าของเขา ล้อมเขา
เพิ่นเอิ้นล้อมอยู่บ่
กุ้มเขาบ่เด้
ฮะ
เออล้อม
กุ้มเขาเนาะเพิ่นเอิ้นกุ้มเขาสิคือเพิ่นเอิ้นล้อมเขาโอ้ยมันก็จะมา หมุนอาญะเด้อ อ่า มีกองข้าวเจ้าหอมมะลิค่ะพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ชาวบ้านก็จะเอามากองประมาณนี้ค่ะ รวบรวมกันไว้ก่อนจ้ะ ก่อนสิไปกองเพื่อเป็นกองใหญ่ บัดนี้ก็จะขนย้ายจากกองแบบนี้ค่ะพี่น้อง ไปเป็นกองใหญ่ เพื่อจะสีร่วมๆกันค่ะพี่น้อง เราจะใส่วิธีการสี รวมๆกันเนาะ แต่ว่าก่อนแต่ตอนกองจั่งซี้เราก็จะมาเบิ่งข้าวที่มันแกมเนี่ยค่ะพี่น้อง มันจะมีข้าวเหนียวแกมบ้าง ก็จะดึงออกค่ะ เท่าที่เราเห็นเนาะพี่น้อง นี่เม็ดข้าวเหนียวจะเป็นสีเข้มๆ เม็ดข้าวเจ้า จะเป็นสีแบบนี้ค่ะพี่น้องจะบ่คือกันเด้อสังเกตเบิ่ง พี่ไก่หาประสาน หาจนตัวสายตกคุณแท้วะ <laughs> เล่าเมื่อยหลาย อืม เรื่องทุนแรงเนาะ ข้าวเดียวก็เสร็จ เด้อเบิ่งเบิ่งความ เบิ่งความแรง เม็ดข้าวเจ้าค่ะ ที่สีเสร็จเมื่อคืน อันนี้เป็นผลงานปีนี้จ้ะ เป็นข้าวหอมมะลิ ก่อนที่จะไปสีมันจะมีลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้บ่เคยเฮ็ดข้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เห็นแต่เม็ดสีขาวๆ ก่อนสิไปเป็นเม็ดสีขาวๆ ก็จะเป็นข้าวเปลือก สีออกจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นมนๆเนี่ยค่ะ คือเม็ดข้าวเจ้า ถ้าเม็ดข้าวเหนียวมันจะแดงกว่านี้จ้ะพี่น้อง อันนี้เสร็จแล้วค่ะเมื่อคืนโดยความร่วมแรงร่วมใจ ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ข้าวเจ้าเฮาปีห้าเจ็ดปีหกหกค่ะ โอ้ยโบราณเพิ่นว่า ปลูกเฮียนปลูกปลูกเฮียนต่อเหล้าปลูกตูบต่อเหล้าพอนะบัดนี้สองเฒ่าว่าแม่นปลูกตูบต่อเหล้าเด้อจ้าเด้ออยู่ในเหล้า <laughs> พ่อแม่พี่น้องเฉพาะข้าวเจ้าจ้าข้าวเหนียวค่อยว่ากันพอนะตู้สายว่าเฮ็ดสองงานได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย